สวัสดีค่ะ Hello the universe.
มาสั้นๆ แต่มีหนาวกับคำว่า Miss Universe New Era นะคะหรือว่าเวที Miss Universe กำลังก้าวสู่ยุคใหม่ ก่อนงานแถลงข่าวใหญ่ของเวทีจักรวาลวันพรุ่งนี้ ซึ่งคำว่ายุคใหม่ทำให้แฟนนางงามไทยและอินเตอร์ ต่างจับตามองบทบาทการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของแอนจักรพงษ์ค่ะ ว่าจะยังอยู่ดีเหมือนเดิมหรือไม่ หลังประสบปัญหาสภาพคล่องทางธุรกิจนะคะ ซึ่งเดิมทีแอนจักรพงษ์ประกาศว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยสื่อนางงามยักษ์ใหญ่ฝั่งละตินนำโดย Miss U Update นะคะรวมถึงเพจละตินต่างๆ พร้อมใจกันตีข่าวล่วงหน้าไปแล้ว ด้วยการพาดหัวว่าเจ้าของคนใหม่ของเวทีนางงามจักรวาลคือราอูล โรชา นักธุรกิจด้านสื่อ อสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจการบินชาวเม็กซิกันค่ะ ซึ่งเขายังเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Universe เม็กซิโกปีล่าสุด และก็เคยปรากฏภาพการเดินสายพบสื่อมวลชนในเม็กซิโก และถ่ายรูปร่วมกับ Miss Universe พร้อมกับแอนจักรพงษ์เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วด้วยนะคะ ส่วนฝั่งแอนจักรพงษ์ยังไม่ได้ออกมาโพสต์ถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ แต่มีปักหมุดเช็คอิน ว่าตอนนี้อยู่ที่ประเทศเม็กซิโกแล้ว กับสปอนเซอร์รายใหญ่ของเวที Miss Universe จึงเป็นไปได้นะคะว่าการแถลงข่าวแอนจักรพงษ์จะร่วมแถลงด้วยจึงมีการคาดเดาทิศทางไปต่างๆ นานาค่ะ ว่าจะเป็นการขายลิขสิทธิ์ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนมือเจ้าของไปเลย หรือว่าเป็นการประกาศเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่ทางธุรกิจหรือเปล่า เนื่องจากปีหน้าค่ะเม็กซิโกได้คว้าลิขสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะถ้าได้เจ้าของหรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจคนใหม่เป็นชาวเม็กซิกัน นั่นหมายความว่าเวทีนางงามเก่าแก่ เตรียมปักหลักยึดฐานมั่นทำธุรกิจนางงามในภูมิภาคละตินอเมริกาเต็มตัวไปเลยค่ะ และอาจจะเป็นการกลับมาสู่ยุครุ่งเรืองของสายสะพายละติน ซึ่งเม็กซิโกนะคะยังเป็นที่ตั้งของสถานีโทรทัศน์เตเลมุนโดค่ะ สื่อยักษ์ใหญ่ของละตินอเมริกาด้วยนะคะ คาดกันว่าการแถลงข่าวของ Miss Universe จะมีขึ้นวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม ตามเวลาประเทศเม็กซิโกค่ะ ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเวลาบ้านเรานะคะ เลยคาดกันว่าแอนจักรพงษ์จะพูดเปิดใจเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามค่ะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทาง เจ เค เอ็น Global ร่อนแถลงการชิงพื้นที่สื่อก่อน โดยระบุว่าทางบริษัทได้ดำเนินการติดต่อนักลงทุน และแหล่งเงินทุนที่มีศักยภาพทางธุรกิจหลายราย เพื่อให้สามารถบรรลุแผนงานประกอบกิจการ จัดประกวดแข่งขัน Miss Universe ซึ่งจะมีข้อสรุปเรื่องนี้ในภายหลังค่ะ ส่วนกระแสข่าวที่ว่าจะมีการแถลงข่าวหรือไม่นั้น ทาง เจ เค เอ็น Global ยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องดังกล่าวนะคะ และจะแจ้งให้ทราบหากมีความคืบหน้าต่อไปค่ะ